รบกวนมาคืนด้วยนะคะ เพราะว่า
เป็นแบบกันสั่นแบบของพี่ต่อ ที่จับสายมีองศายกไปยกมา
ที่จับ
ทำส่งภาพให้เขาดูส่งภาพให้เขาดู
กันสั่น
ภาพภาพภาพที่นั่น
ดี จี ไอ เหรอ ดี จี ไอ
สีขาวเคยเห็นแกใช้อยู่
ใช่
สีเทาสีเทา
ของมันโมซ่ามินิ เอ็ม เอ็กซ์ เอามาแต่ไม่เคยมาใช้มันรำคาญ
เอาฉันซื้อก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ใคร
ใช่แหละ
ช่วยนำมา
พอถือแล้วมันเหมือนหนักมืออ่ะพี่แล้วมันจะวางมันก็กลัว
เอาไปเอามาขาตั้งกล้องดีกว่า
ใช่
มันมันจะเป็น
อุตส่าห์ซื้อตั้งสองพันห้านะ
ลิงก์กันอยู่นะคะ ใครเอาไปก็จะใช้ไม่ได้ ต้องเอามาคืนเพราะมันมัน
มันมันจะไม่มี
ก็จะเป็นตัวโยกแบบนี้นะ แต่ว่าสีเทานะ
เลินแล้วปรับสี
ไม่ได้
ไปลืมไป
ใครเอาไปก็จะใช้ไม่ได้นะคะต้องเอามาคืนด้วยเพราะมันจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียลิงก์กันอยู่ตรงนี้
เอาเมื่อเช้านี่เห็นประกาศว่าของใครอยู่ตรงร้านปลาซอ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใครเห็นก็
ถ้าใครเห็นก็
เอาเมื่อเช้าก็บอกว่าเห็น
ถ้าใครเห็นหรือว่ามีคน
เห็นอยู่ร้านปลาซอลองไปดูร้านปลาซอดิ
ร้านปลาซอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
อ๋อแสดงว่าเขาเอาไปผิดอันทั้งนั้น
อ๋อ
อ่าเนี่ยคล้ายๆแบบนี้แหละครับ
อ่าแบบนี้มันเนี้ยใช่เปล่า
ของผม
เอาผม
ไม่ตัวอย่างตัวอย่าง
อ้าว
อ๋อแสดงว่าเขาเอาไปผิดอันทั้งนั้นนะ
ลิงก์ดูที่ได้เปล่า
ถ้าลิงได้แต่นี่ตุ้มตามเย่เลยนะ
ฮาเลยถ้าลิงก์ได้เนี่ย
ถ้าลิงได้ตุ้มตามเย่เลยนะเนี่ย
ผมไม่ได้ขโมยนะ ของผมนะ
อ้าว
ของตุ้มตามหนูเห็นตุ้มตามถือพร้อมกันของเขา
มันก็ได้หมดทุกอันนั่นแหละมันเป็นนั่น
ใช่ก็มันไซส์อันเดียวกัน
มันได้หมดนั่นแหละ
ไม่
มัน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่รหัสมันแล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าปกติมันเข้าลิงก์ได้ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย
มันจะปรับทันทีใช่
เซ็ตเลย มันจะอยู่เลย อันนี้ไม่ใช่แล้วรหัส
ไม่ไม่ไม่ต้อง
นั่นแน่นี่
ของผมครับ
ของผม
ตามค่ะนี่ของพี่ยุ้ยอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ของผม
ต้องครอบโทรศัพท์
เนี่ยเนี่ยเขาต้องมีระบบของเขา
ก่อนแน่ๆนะ เอฟ ซี ก่อนแน่ๆ
ก็ถ้าใครเจอนะครับ
ใครเจอเนี่ยทรงแบบนี้เลยเหมือนกันแหละ
พอใส่ปุ๊บมันมันนั่นเลยเนาะเออมัน
ยุ้ย
ปรับให้เลย
เหมือนโมซ่าของเราอ่ะพี่
เมื่อคืนนะครับ
พอใส่ปุ๊บมันก็จะปรับ
อาจจะหลงวางไว้ที่ไหนสักสักแห่งครับ แล้วมันหาไม่เจอถ้าใครเจอก็
ขอจับมือดมหน่อยนะครับ
นำมาคืนด้วยนะ
จับมือดม
เออเราเรา
ปลอดภัยแล้วอันไหนว่าเหมือนนี้ดี
ขอบคุณค่ะ
ต้องใส่เหมือนของชาญชัยแน่นอน
มือดมหน่อย
ของคนที่เอาไปนะครับมันจะไม่มี
เกือบเกือบไปนอกตุ้มตาม
ตุ้มตาม
แต่ตุ้มตามไม่หัวแต่เรา
แต่มันไม่เหมือนกัน
แสดงว่าตามแสดงว่า
อันนี้ไม่มีตัวนี้จะไม่มี
ครับคุณอินทิมขอบคุณครับคุณ
ของพี่
วิภาดีสวัสดีน้องชัยสวัสดีครับคุณสุภานี
ตอนนั้น
สุภานีแล้วค่ะขอบคุณ
เอ๊ะเขาชื่อช่องชื่อช่องอะไรนะยุ้ยกกอก
คุณบุญญาภานะครับ
ชื่อช่องอะไร
ค่อยพัฒนาสนับสนุนชวน เอฟ ซี คุยนะคะได้ครับ เดี๋ยวลงไประยองเดี๋ยวผมจะไปพาพาไปทัวร์ที่ไหน ขอบคุณมากนะครับคุณบุญญาคุณบุญญาภานะครับ
น้องตะกี้โดนทำร้าย
สวัสดีค่ะแอดชัยสวัสดีครับคุณนิชกุลนะครับ คุณ
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาหักหรือไม่หัก
คุณโอไมก็มีอะไรครับพอดีไม้กันสั่นของพี่เขาหายนะครับเมื่อคืนมีงาน พี่เขาอาจจะลงไว้แล้วบางคนก็
แตงโมแตงโมแตงโม
ติดอาจจะอาจจะไปเก็บไว้ให้ก่อนอะไร
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ดิผู้ต้องสงสัย
ไม้กันสั่นของพี่เขาหายเป็นไม้กันสั่น
แตงโมลูกโตรสหวาน
เป็นคนแรกนะครับ
สวัสดีค่ะ
มันเอาไปแล้วก็ใช้งานไม่ได้เพราะมันมาเชื่อมติดกับโทรศัพท์
แต่โชคดีของผม
โอ้ใครติดคุก ไม่ทราบค่ะอย่าถามค่ะไม่รู้อย่างเดียวค่ะ เมื่อคืนนอนมาเมื่อคืนนอนมา
มือถือ เก็บของ
หายตอนไหนไม่ได้ได้ยิบตั้งนาน แบบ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 พี่รักสั่งชาสามกล่องค่ะครั้งก่อนสั่งผ่านช่องหมอค่ะจ้าทักไลน์นะคะทักไลน์นะคะคุณพันธิสา ตะกี้ถูกต่อยที่ตาอ๋อเขาไม่แจกเสื้อรูทีนแซ่ให้ปู่นี่เหรอคะ ไม่รู้ว่าปู่แกลงหรือเปล่าปู่แกก็อยู่ในไลน์กลุ่มเหมือนกันนะ
คืนนี้ปู่ลงไลน์ก่อนใช่ไหมฮะ
แต่แกไม่ได้สั่ง
เมื่อกี้นี้ครับที่ปู่ขึ้นไลน์แล้วผมก็ลง
เพราะว่ามันจะมีไลน์กลุ่มเขาก็สั่งไปในไลน์กลุ่ม คนป่วย
สวัสดีครับ
ใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่
รู้ว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคน
คุณป้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
ด้วยต้อง กันว่าจะจัดในบ้านมันจะร้อน
อาร์ ยู ที อาร์ ยู ที เอ
โอ้ผมเสียทรงค่ะเราต้อง
จากกีเป็นไงบ้างครับอ๋อจากกีตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะครับไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว ไปหาหมอแล้ว เดี๋ยวน้องก็จะดำเนินการต่อยังไงเดี๋ยวเรา
อยากได้เสื้ออยากได้เสื้อ ขายต่อค่ะขายต่อ
ก็น้องก็ดีขึ้นแล้ว
นอนนาขอชิดยังน้องรักเอ้านาคนละที่ค่ะนาคนละที่บ้านนะที่นี่นาเยอะค่ะนาเยอะ
ติดขายของไม่ได้คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ
เห็นคุณป้าและทุกคนมีความสุขดีก็ดีใจจ้าทำไมไม่เก็บไว้เอง
วันนี้มี
ทำไมไม่เก็บไว้เอง
พีแซดดีจังค่ะใช่ครับ
ลูกน้องมิกกี้
คุณ พี ไอ ที เอส เอ
เมื่อวานไม่มีสี
วันนี้รับทรัพย์
ที่มีสีมีภาพครบแสดงว่ามันขยายภาพให้ข่าวให้เสร็จเขาก็ดูคลิปพวกเราไปนี่แหละค่ะดูคลิปบรรดายูทูบเบอร์ไปนี่แหละค่ะ
ชู Channel นะครับสิบสี่แล้วเนาะสิบห้านะครับ
คุณรัชนีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ม่วนม่วนจ้าคุณอัมพิกากดไลค์ให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณคืนนะคะ
ซับค่าคอมกันค่ะ
เอ๊ะ
คุณกิ๊ฟครับ
เอ๊ะเมื่อกี้นี้คนขึ้นมาดูอะไรเนาะเยอะมากเลยสามพันกว่าตอนนี้เหลือ
เดี๋ยวผมหมุนให้ดูแล้วกันนะ
เอฟ ซี แต่นางไม่รู้จักยูทูบเบอร์สักคนและไม่รู้ว่าที่บ้านลุงมีกล้องกล้อง
นี่เป็นยูทูบเบอร์ที่จะมาร่วมงานนะครับ
เมื่อคืนแจกเสื้อแล้วแจกแล้วค่ะแจกตั้งแต่เมื่อคืนแจกตั้งแต่ตอน
ก็ยังมาไม่ครบนะครับยูทูบเบอร์ยังมาไม่ครบ
ลงทะเบียน พอแจกตอนลงทะเบียนเสร็จเขาให้ใส่เช้าวันนี้ เจ็บเริ่มเจ็บคอแล้วขออนุญาตใส่ไมค์ก่อนนะคะ
ยังเหลือแดกเด้อ ยังเหลือแดกเด้ออีกนะครับพี่พี่อ่ะ
แดกเดอร์ส้มแบ้
เป็น
แล้ว
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
รอแล้วครับ
ข้าวลุงมาเดี๋ยวใครไปที่ลุงดีกว่านะ
รอก็
คุณกิ๊
บนสวัสดีค่ะ
นะครับคุณ P I T S A N และกลับระยองไหมครับ กลับครับวันนี้กลับประมาณตอนเที่ยงบ่ายๆนะกลับระยองวันนี้นะครับไปถึงระยองประมาณตีหนึ่งตีสอง
เองสิบ
คุณ P I G S A ชื่อพิสมัยค่ะอ๋อคุณพิสมัยนะครับผมจะจำชื่อของพี่ไว้นะครับถ้าผิดพลาดกันแล้วก็กราบขออภัยพี่สมัยพี่พิสมัยด้วย
โอ้คนหายหมดเลย ไปฮ่องกงครับ
ความรู้ต่ำนะฮะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ไม่รู้จะไม่รู้นอนหน้า
คุณตาขวานครับพี่ไม่ระวังของตัวเองดีๆล่ะ พี่เขาอาจจะวางไว้ข้างๆอะไรเงี้ย
สวัสดี
ก็ลุกขึ้นแล้วก็ลืม
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว
ไปไม่รู้ว่า
ติดไมค์ค่ะติดไมค์
ไปหยิบไปก็ใช้ไม่ได้ครับเพราะมันต้องเชื่อมกับบลูทูธตัวที่มันติดกับ
ไม่ใช่ค่ะเมื่อคืนเด็กชายชัยพลเนี่ยตอนนี้กลับไปแล้วค่ะใช่ไหมคะเมื่อคืนเด็กชายชัยพลกลับไปยัง
พร้อมใช่ครับต้องเตรียมพร้อมนะครับ
กลับแล้ว
กลับแล้วใช่ไหมกลับตั้งแต่เมื่อคืน
เช่าบ้านข้างบ้านลุงพลครับเช่าที่แบตเตอรี่
เมื่อคืนได้เต้นไหมอ๋อไม่ได้ค่ะเหนื่อยค่ะเหนื่อย อยากทราบว่าอยากทราบ
พญานาคอะไรเงี้ยนะครับ
เอฟ ซี เด็กชายชัยพลเต้นสนุกมากเลยเมื่อคืน
ขายของชำขายของฝาก
ก็เลยบอกกลับไปแล้ว
คุณป้าขานะครับ
แล้วว่าบรรดานักข่าวได้ข่าวมาจากไหนก็ดูคลิปพวกเราค่ะคุณปณิตา ลุงรอจ้างค่ะแผนทำลายคุณจ้อยตัวทำไมต้องเป็นลูกป้าคำสอนอ๋อ
ซีเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออะไรคะคุณสติมีไว้มีไว้อภัยจะไม่กินเบียร์เมื่อคืนกลับมากิน
เป็นไม้ไม้กันสั่น
อ๋อค่ะคุณฐานิตาใช่ค่ะใช่
S A N A I นะครับคุณทนายบอกแล้วว่า
คนเต้นสนุกสุดๆจ้าบอกไปดูน้องจาก
คนก็เยอะนะครับทั้ง เอฟ ซี ทั้งยูทูบเบอร์เยอะนะครับก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับใครเป็นใครท่านไหนเป็นท่านไหนก็ของก็ที่เขาบอกที่เขาวางไว้ข้าง
ของพี่
แล้วลุกขึ้นที่เขาก็ลืมแล้วก็ไม่ดีหาย
รู้ดีจังเลย
ซื้อมาประมาณห้าพันในการสั่นครับ
มันไม่เร็ว
ใครทำผิดก็ต้อง
ของที่เขาได้คืนไว้แล้วกันนะครับเนาะมันก็ราคาสูง
ยอมรับ ผิด ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงเนาะ
มันแพง
ใครทำผิดก็ต้องทำรับ
สองช่องเลยนะคะ